เอ้ยเอาละค่ะทุกคน พร้อมกันไหมเฮ้ยไปหาอะไรที่เข้ากับธีม christmas มาใส่เลยเร็วเดี๋ยวนัดรอ ไปเร็วเข้าเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ แล้วก็สุขสันต์วัน christmas ด้วยค่ะทุกคนฉันนะเหอะ christmas มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วอย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษมากๆ เราจะมาแจกของให้ทุกคนนั่นเอง ของที่เราจะแจกเนี่ยค่ะทุกคนมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของ moshimoshi เอยของ mr.diy เอยแต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นก็คือเฮ้ยตื่นเต้น <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนัททำปฏิทินให้ทุกคนด้วยค่ะ นัททำปฏิทินปี สองพันสิบเก้า นะคะ ให้ทุกคนออกมาแบบเป็นปริ้นออกมาเนาะ ซึ่งทุกคนสามารถเอาไปแปะกำแพงก็ได้ หรือว่าจะเอาไปหนีบกับตัวอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งมัน so cute มากๆ คือฉันทำเองฉันก็ชมเองได้หรอ คือเราก็ภูมิใจในงานที่เราทำอะเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า คนที่ได้รับเนี่ยจะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า แต่ก็คือเราตั้งใจทำมากนะคะนะตั้งใจทำมาก ทำปฏิทินออกมาทั้งหมด สิบเก้า ชุดด้วยกันนะคะ ทุกคน ก็คือปี สองพันสิบเก้า เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค นั้นทำออกมา สิบเก้า ชุดละกัน ซึ่งเราก็จะแจกปฏิทินที่นัททำเองเนี่ยพร้อมกับของ moshimoshi แล้วก็ของ mr.diy ด้วยรวมกันนะคะ การแจกของเราเนี่ยเราจะแจกเป็นเซตนะคะนัทก็จะทำการ mix and match ของนัทไปเองก็คือไม่ว่าจะเป็นสมุดเอยหรืออาจจะเป็นปากกาเอยสติกเกอร์เอยแล้วก็ทำการห่อของขวัญส่งไปรษณีย์ไปให้ทุกคนนั่นเอง เราจะไม่บอกว่าในแต่ละกล่องของขวัญเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ากล่องของขวัญของเราอาจจะมีอะไรได้บ้าง ก็สามารถไปดูห่อได้นะคะห่อของที่นัททำไว้จากร้าน moshimoshi แล้วก็จากร้าน mr.diy เนาะไปดูได้เลยแบบเตรียมตัวไว้ว่าเอ้ยฉันจะได้อันนี้อันนี้อันนี้หรือเปล่าฟังให้ดี อันนี้จะเข้าเรื่องของกิจกรรมแล้ว ก็คือเราจะทำการแบ่งกิจกรรมออกเป็นทั้งหมด สอง อย่างนะคะ คือด้าน YouTube อันหนึ่งแล้วก็ด้าน Instagram อีกอันหนึ่งเรามาพูดถึงด้าน YouTube กันก่อนดีกว่า กติกานะคะทุกคนไม่ยากเลยเพียงแค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กด Subscribe ช่องนี้นะคะ สอง กดไลค์คลิปนี้ สาม คอมเมนต์ตอบคำถามใต้ล่างว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่คุณเสียดายมากที่สุดที่ไม่ได้ทำในปีนี้ แล้วทำไมถึงไม่ได้ทำมัน เอาใหม่นะทวนคำถามใหม่นะ อะไรเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเสียดายมากเราไม่ได้ทำในปีเนี้ยแล้วก็ให้เหตุผลไว้ด้วยว่าทำไมถึงไม่ได้ทำและที่ตอบมานั่นจะต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ในปีถัดไปด้วยนะคะ โอเคไหมพร้อมเหตุผลให้นัทด้วยนะ อย่าลืมนะ อีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมใน ไอ จี นั่นเองนัทโพสต์รูปภาพแล้วก็กติกาการเล่นกิจกรรมไว้ใน ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเหล่านั้น แล้วก็เล่นได้จากฝั่ง ไอ จี ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งเลย ก็คือทั้งฝั่ง YouTube แล้วก็ฝั่ง ไอ จี ซึ่งการ จับรางวัลเนี่ยน่าจะทำการจับสลากนะคะ ซึ่งก็จะจับจากทั้งสองฝั่งเนี่ยแหละ ซึ่งใครจะเออเล่นทั้งสองอันก็ได้ไม่ว่ากัน ทั้งสองอันเลยยิ่งดีจะได้ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขสันต์วัน christmas รักษาสุขภาพไปเที่ยวให้สนุกสนานเนาะ แล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ วางแผนเที่ยวกันหรือยัง ขอบคุณที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้ก็จะสิ้นปี สองพันสิบแปด แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในปี สองพันสิบเก้า ก็ขอให้ยังคงคอยติดตามกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนคุยกันป้ายยาซึ่งกันและกันแบบนี้เนาะ ไว้เราเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมเล่นเกมกันนะจ๊ะ บาย